เอาเอ้ยเบิ่งก่อนเนาะ
บ่แสน
ยังนูนอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปขุดไร่ขุดนาทางใดน่ะ ลงมาทางใด
เบิ่งก่อน
นี่ปรุงนี่ โอ้ยฮอดน่ะชาวเช่นช่ำเนาะ
<laughs>
<laughs> นี่
เนาะ
คนพุ่นเลย
โอ้ยังบ่ไล่ได้นี่พี่น้องเอ้ย เอาจังไดก็สู้ๆต่อไปเนาะเอ้ยเนาะ
โดยค่ะขอบคุณขอบคุณเด้อทางแม่เคและพ่อจีหลายๆเด้
อ่า โดย
อลูกมีมื้อนี้วันนี้เนาะกับ มีพ่อแม่และพ่อหลายๆเนาะ
โดย
ลูกก็ดีใจเนาะขอโทษเด้อ
โดย
มันเว้าบ่ได้มันแค้น
เป็นอะไรอีกเนาะบาดนี้ เอาไปมาเป็นไห้ใช่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ยเจ้าจะให้ตามได้นี่เนาะ เอาเอ้ย เบิ่งก่อนเนาะ
บ่แสน
ยังนูนอยู่พี่น้องเอ้ย
ไปขุดไร่ขุดนาทางใดน่ะ
นี่แหละบ่ได้ไปขุดนาทางใดดอกพี่น้องเอ้ย
เวียนแบกจกใช่เนาะ
มาสิว่าสิมาเคลียร์ นี่แหละยัง อ่าแถวเฮือนเพิ่นนี่แหละมันยังสูงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้
อ่าขนาดว่า อ่ามาน้ำได้ยังสูงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ยว่ะ
เขี่ยดินลงนี่พี่น้อง
โอ้ อันนี้ตัวตัวที่ว่าเพิ่นส่วนออกได้นี่ว่าเพิ่น
ชวนออกบ่
ตัวเพิ่นส่วนออกได้นี่นะ โอ้เราต้องสะมาพี่ก็ได้เนาะ นี่ โอ้โอ้ตัว
คนขึ้นอยู่เนาะ
คอนคอนคักอยู่ดี ว่าคือสิบ่ได้เอาขึ้นอีกแล้วข่อยว่าเนาะ
แม่ว่าเทิงก็ยังหลายเลย
ยังจะได้เอาออกมาอีกได้ฮะ
ยังสิออกอยู่บ่ฮะ
มันมันยังสูงอยู่ นี่อันนี้เขาเคลียร์มาพี่เลยก็ได้ หมอมันต่ำแถวนี้เนาะ
แม่
อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย ตัวแบบโจ๊กซี่เขาท่าคือสิไปขุดไร่ขุดนา
แม่คือไป
กินงัวเนาะสิกินเนาะแต่แต่ข้าวตะกี้
อ่า แต่เฮาอยู่
ขุดไร่ขุดนากินงัวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
ขุดไร่ขุดนา ทับป่าเหยียบกินงัว
พบกับช่องหมอแสนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะยังอยู่ที่ อ่าเรือนของเอ้ยเวียงอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้พากันกลับเนาะ อ่าหลังจากที่ว่า อ่าแล้วเวียกกับทางน้องๆเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่า พอดีทาง เอ้ยเวียงเพิ่นก็มาพอดีพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นมาแต่อัน ขายเครื่องอะไรพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นออกมาให้เพิ่นอ่า เข้ามาก่อนเพราะว่าทางหมอแสนก็มีเวียกกับทางเอ้ยเวียงเพิ่นในมื้อนี้นะ เพราะว่าว่าสิมาจ่ายเงิน ค่าดินบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าค่าดินบล็อกที่ว่า เพิ่นก็เอามาส่งแล้วที่ว่าเราสั่งมื้อนั้นแหละพี่น้องเอ้ย หนึ่งพัน ก้อนเนาะ โอ้ย นี่ พอผมทันผู้มันแน่ๆนี่ซาซี่ก็ง่ายอยู่แล้วเนาะโอเค
แม่น
เพราะมันเป็นมันเป็น เฮาซาลงมาซื่อๆนะมันก็เลยบ่แน่นเนาะ
อ่าส่วนเด็กอ่าส่วนส่วนแก๊สแก๊สนี่ง่าย
เออ เฮาปรับเฮาปรับมาได้มัน
พื้นที่นะ
นี่แถวนี้ก็ค่อยว่า
ได้
ยังว่ายังสิได้
ลองคุยดูว่ามันมันมันแน่นะจ๊ะ ลงมาทำได้
เบิ่งก่อน
เด้ปรุงเลย โอ้ยฮอดน่ะชาวเช่นช่ำเนาะ <laughs> เด้
<laughs> เนาะ
ลงเป็นพุ่นเลย
โอ้ยังบ่ไล่ได้นี่พี่น้องเอ้ย
ยังบ่ได้ เพราะว่าต้องซาเอาอีกกว่าเนาะ
อ้าโธ่เนาะ
ซาเอาอีก
ยังสูงอยู่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ เพราะว่าเฮาสิเอาอีดีนะ หน้าคานนี่ต้องต้องต้องบุบลงไปอีกนะ
อ๋อต้องให้มันบุกลงหน้าคานอีกบ่นี่
แม่น บัดเพิ่นเทแล้วเพิ่นสิบ่ได้เทส่ำนี้บ่เพิ่นไป
ต้องต้องเทอันน่ะดุมคานเนาะ
โอ้ยัง
โอ้ฮอดฮอดเช้าเส้นช่ำลงไป
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้ นี่
นี่เด้
นี่
ยังบ่ได้
มันต้องขุดเป็นเป็นเวิ้งเนาะ
แม่นก็ว่าพูดเดี๋ยวมันมันเฮาเอาน้ำลงซี่เดี๋ยวมันสิยุบว่ะ
มันก็สิกระจายกระจายออกเนาะ
มันค่อยซึมซึมซึมไปเด้ แม่แต่เฮาเฮ็ดทางหน้าที่มันสิ มัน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 ลงไปบ่ถึง
บ่ ต้องบ่ได้ง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยจะได้เอาขุดเป็นบ่อเป็นบ่อเป็นบ่อไป
อ่า
เนาะเนาะ
แม่น
เนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยังโค้งอยู่เด้นี่
โอ้
เห็นบ่
ยังบ่แน่นเนาะ โอ้ตอนแรกนี่คิดว่ามันสิได้ได้พี่น้องเอ้ย
ถ้าเอา หน้าบ่คักนี่เวลาเราเทพื้นเทหยังไปแล้ว มันยุบแล้วพื้นแตก
เบิ่งนี่คือเอ้ยเบิ่งนี่ตัวนี้หม่องนี้มันยุบ
เออตัวนี้น่ะลงคักอยู่นี่
ลงอยู่ตัวนี้ มันเป็นบางหม่องนะบ่ได้กันเนาะ นี่ โอ้พี่น้องเอ้ย ยังยังอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าบ่เผยเบิ่งนี่ เพิ่นเลี้ยงบล็อกกันให้กวนเวทีอันนี้เนาะ
ผมว่าอยู่นะ
เนาะ
สิจัดเวทีลำวงบ่นี่ว่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ เวทียังอันนี้คักแท้อันนี้ <laughs> สลอยอยู่เนาะ
แม่น ว่าไปนี่ก็เอาง่ายเด้
เออ เอาง่ายบ่
เอาง่าย
แม่นแม่นแม่น
เอาง่ายเวลาเราจับก็เอาง่ายไปแถวไปแถวไปเลย
อื มนี่พี่น้องเอ้ย หนึ่งพันก้อนเนาะ ถือว่ามาครบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย นี่ ล่มตัวนี้ โอ้แข็งอยู่เลย
แหงคัก
โอ้เพิ่นเพิ่นเลี้ยงคักแท้เนาะ
เนาะมันต้องเลี้ยงเป็นนี้ เดี๋ยวเลยเหรอ
<laughs> อ๋อเพิ่นบ่ได้เลี้ยงคัดกันได้นี่เพิ่นเลี้ยงไปแนวเดียวกันเลย
เป็นแนวเดียวได้บ่
บ่ได้คัดคือตัวนั้น
อ๋อให้เป็นเลี้ยงแนวเดียวเลย
เออ บล็อกหนึ่งพันก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่ามา เรียบร้อยแล้ว ครบบัดนี้พี่น้องเอ้ย เจ้าเวียงมันไก่ไปสั่งเด้นี่ ต้มไก่บ่ถึงหัวจะไข่นี่เนาะ <laughs> สบายดีเอ้ย
โดยสบายดี
เออสิต้มไก่จะกินบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยัน แม่นอยู่
<laughs> เออโอ้เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้ว
หากระฟืนขึ้นมา
เออ
ยังฝืนมาแท้
อัน
อืมว่ากินแล้ว
พักนี่แหละ
โอ้พักนี่บ่
แม่น
โดย
พักนี่แหละกำลังเริ่มฟื้นเด้เพราะว่างัวกินเนาะ
โดย แม่น
โอ้เรียบร้อยเลยบัดนี้เนาะ
โดย
ว้าสายยางมันออกมาไปได้เฉยเลย
อืม
สายยาง
เอาออกตามปล่องมาแล้วได้อยู่ได้
โอ้ตามปอง
เออ
โดย
ถือว่า ของน้องนุ่งน้องเดือนนี่ก็ถือพาผ่านนะพี่น้องเลย
ผ่าน
เอาเอาป้อนทอลงได้ยังดียังสบายเลยเนาะ
โดย
ตอนแรกก็ยันยันเพิ่นบ่ลงอยู่พี่น้องเลย
โดย
ถือว่าเรื่องน้ำใช้น้ำซอยบัดนี้สะดวกแล้วบัดนี้เลยเนาะ
โดย
สะดวกสบายแล้วบัดนี้เอาไว้ใครไปใช้ยังก่อนเลย เอาไว้ใครไปใส่ยังไง
โดยสบายดีอีกรอบเด้อไปใส่
เอา <laughs>
ใส่อันนั้นจาม
เออใส่จาม
ใส่จามโดยเลือดจาม
เอ อคือว่าไปขายเครื่องบ่
แม่นไปหาจามคนดอกคือเก่าเนาะ
เออไปขายอยู่บุญบ่งานบุญบ่
โดย
ใช้เอาใส่ไม้อยู่น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล่างนี้แล้วก่อนเนาะเดี๋ยวไม้บ่ใช่ตกตุ่มลงไปนี่โอ้ <laughs> บ่แห้งได้พี่น้องเอ้ย เออ ไปสิได้อีกพี่น้องเอ้ยไม้นี่ก็เนาะเป็นราคาเป็นหมื่นบ่ได้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
โดย
เออ สิหาเงินได้เนาะนี่ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้ดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> ไม้นี่ก็
โด ย
<laughs> น้องเดือนเพิ่นบ่มาบ่
แม่น
เออไปๆครับไปนั่งอยู่ห่มก็ได้แบบนี้เนาะ
โดย
โอ้ตากแดดอยู่พี่น้องเอ้ย
แดดหลายนะ
เออบ่คันคืออากาศหนาวมันก็พอดีส่ำนี่เนาะ อืมนี่อากาศร้อนเลยพี่น้องเอ้ย
นั่งอยู่ไสเด้
เอ๊ะนั่งอยู่ไสละบาดนี่เฮา
ไปเตียงพุ่นแหล้วเนาะ
ไปมาเตียงพี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย มีแต่เสื้อผ้าหน้าแพรอยู่นี่ก็ <laughs> เออเจ้าพี่น้องเอ้ยพู้ใส่ตะปุ่มตะปูเนาะ
โดย เป็นจังบ่
ได้บ่
แจ้งอยู่บ่
ได้มาเพิ่นเผยบัดนี่อ่าเอาขอบใจละลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เอาเพิ่นเผยเพิ่นที่จับกล้องให้ ได้บ่ได้นะเอ้ยเนาะนั่นต้องได้นั่นคือเก่า
แม่น
อ่า ย้อนแสงเด้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะแต่พามาอีกมื้อนี้ก็โอ้พี่น้องเอ้ยพากันมานั่งอยู่พี่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ว่าน้ำนี่เปิดใช้หลายบัดนี้ก็ยังบ่ยังบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
แม่นวานนี่ก็เปิดน้องอืมวานนี่ก็เปิดจนว่าคือแบบ
อ๋อ
น้ำไหนาเลยแหละ
สิได้สิได้เฮ็ดใหม่สิได้เอ้ย
แม่น
สิได้ปรับหน้าดินใหม่อยู่
อ๋อ
ตอนแรกน่ะเพื่อว่าย้านเพิ่นยุบลงว่าซั่นนะ
โดย
บัดนี้บัด เปิดน้ำใส่ไปแฮ่งแน่นเทิงเลยบัดนี้เนาะ
โดย
<laughs> เออสิได้ปรับใหม่อยู่
อืม โดย
ยังจังสิได้ปรับใหม่อยู่เพราะว่ามันมันยังนูนอยู่นะ ถ้าว่าเพิ่นเอาอีหลีแล้วเพิ่นเพิ่นเอารถหน้าคานลงอีกเด้
โดย โดย
เอารถหน้าคานลงอีกเพราะว่าเฮาเฮาฉีดน้ำใส่ก็มันบ่ได้ยุบพอปานใดเนาะ
โดย
เออแล้วยังปรับใหม่ก็ได้ว่าได้พี่น้องเอ้ย
โดย
หรือว่าเฮาถ้าเฮ็ด บัดเพิ่นเทพื้นบ่เฮาเฮ็ดไว้ก่อนก็ได้เนาะ
โดย
เออถ้าว่านั่นก็ บ่กับกับดินที่เฮาเคลียร์ลงมาเนี่ยก็ เฮาก็ โอ้พี่น้องเอ้ยมัน มันก็ยังเหลือหลายอยู่เด้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ถ้ามีเวลาก็ปรับแต่งไปแล้วเอ้ยเนาะแถวขอบเรือนขอบชานเฮานี่นะ
โดย แม่น
อ่าคือช่วงนี้ว่ายังบ่ทันว่างเนาะ ไปตลอดเรียนมันก็
โดยแม่นไปตลอดเนาะ
เออ
บ่ทันว่างกับ อันอันนั้นแด่แบบบ่ได้อยู่หั้นนะ
โอ
อ่า
้
ก็เอื้อยก็สิอันนี้ก็สิเอื้อยสิเจือนแล้วก็สิเอาดินถมทางข้างๆรอบนี่หั้นนะ
รถรถได้จ้ะเอ้ย รถเพิ่นมารถอันนี้ได้จ้ะคือก็คือว่าเฮา หาเพิ่นให้เพิ่นเตอะให้สินะขอบแคบมันนี่นะ
เออเห็นอยู่ว่านี่ฮะ ซื้อหมูมาแล้วเนาะ <laughs> บ่มีเงิน <laughs> อ้าว
แพงบ่ แพงแพงบ่เอ่ยคันว่า ว่าเราหาเพิ่นให้เพิ่นอ่าเตอะตามขอบอิหยังมันเล็กๆน้อยๆซี้นะคงสินั่นแท้เนาะ
โดยบ่บ่แพงปานใดอันนั้นก็มีแต่ล้านปลายนี่นะ
โอ้ขุดเอานี่ โอ้ว่าขุดเอานี่ก็มันก็ อ๋อ
<laughs> เพิ่นปรับหน้าดินให้ได้ล้านล้านสองอันนี้เฮามีแต่เอื้อยอยากเอื้อยอยากหาเพิ่นอยู่วานเนี่ยแต่เงินเบิด
แท้คันว่าเรา อืม
เบิดซื้อหมูน้อย
อืมชั่วโมงน้อยบ่
<laughs> อยากหาเอื้อยอยากหาอยากให้ออกตอมอันตอไม้ไผ่อันนั้นนะเอื้อยออกเองบ่เป็น
เอ่อยากแหล้วต่อไม้ไผ่
โดยแล้วจะ
คุมไผใส่ก็บ่บ่บ่ตายเนาะ
แม่น แล้วมันออกยากล่ะแหละเอื้อยอยากหาเพิ่นอยู่ก็แบบ
เออ แถวขอบแถวหยังซี้มันยัง
โดย แล้วบัดนี้มันเงินบัด
เบิ่งแล้วมันยังบ่สะอาดปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะขอบแขบมันน่ะ
ซื้อหมูน้อยเบิดแล้วบ่มีเงิน
เพราะว่า
ก็เลยเซา
อ่าเป็นหยังมันจั่งเป็นจั่งซี้เพราะว่าเราบ่ได้ปรับดินก่อนเดะเราจั่งเฮ็ดเรือนเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น โดยมีแต่อนามัยเอา
อ่าคือคือแบบนั้นน่ะเพิ่นเฮ็ดปรับแล้วเรา
โดย โดย
ปรับดินแล้วเราจั่งมาเฮ็ดเนี่ยโอ๊ยมันคักแหล้วเนาะ
โดย โดย
นี่แนไปทางใดก็ยังมีตอไม้ตอตอกอยู่พี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้ปรับหยังเลยเด้เนาะ
โดยมีแต่อนามัยเอาเองเบิดอันนี้นะอันนี้เอื้อยว่าสิเจือนเองอันนี้ก็ได้
เออ ทางเบิ่งนั่นแหละคือว่าก็เจือนเอานี่ก็
แต่ยังบ่มีเวลาไปตลอด
เออ ไปพากันไปขายอันนั้นบ่
แม่น
ขายอยู่ไสตอนนี้น่ะ
อันอยู่บ้านโพนงาม
ไปโพนงาม
เดินบ้านโพน
มาสาวเมืองบ่
บ่แม่นบ้านชาวเมืองบ้านโพนแพง
ฮะ บ่แพงบ่เออ
โดยอันนี้ หาเลยไปทางโรงเรียนน้องๆแล้วก็มีมีทุ่งนาแล้วมีงานบุญอยู่หั่น
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดงานหยังเอ่ยน่ะ
อันงานบุญ
งานบุญหยังอะ
บุญ บุญหลักบ้านหรือว่าบุญบ้านน่ะนะเนาะ
เออบุญกองข้าวอยู่บ่
โดยก่อนเข้าน้ำ
เอ
โดย
อบุญกองข้าว
โดย
บ้านเรามีบุญบั้งไฟบ่ปีนี้เนาะ โอ้ยฮะ มีอีกปีนี้ก็ ปีกายก็มีเด้บุญบั้งไฟบ้านเรา
อืม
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 อ๋อ โดยโดย
บ้านบ่อต้าอยู่
เออ
โดย
เอาก็ตอนนั้นแหล้วจ้ะพี่น้อยเนาะ
โดย
มีแต่เราจั่งค่อยปรับค่อยหยังไปมีเวลาก็จั่งปรับมันเนาะ
แม่นโดย
บอกเพิ่นมาส่งส่งได้นี่เอ้ย
ว่าชื่อนี่
มื้อมื้อซืนนี่บ่
แม่นเพิ่นมาตอนค่ำ
โอ้มาบ่ตรงกันซ้ำพี่น้อยเนาะ
โดย
อ่าเรื่องบัดบัดเงินเด้อจ้ะเอ้ย
ค่ำส่ำนี้เพิ่นยังบ่ฮอดโดย
เงินนี่เพิ่นว่าจั่งใดแหน่
เพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดเพิ่นว่าว่าเอื้อยบ่มีเงินก็บ่เป็นหยังมีแต่ให้บ่แสนมาแล้วให้แวะให้ก็ได้เพิ่นว่าซี้
อ๋อเพิ่นให้ไว้ให้บ่
โดย
อยู่ทางเมือนี้เนาะ
แม่นหลังมือ
เออจะว่าร้านนี่บล็อกอันนั้นจักบ่อันเผยเฮากายมาอยู่ตอนมาน่ะเห็นแนมเห็นรถบ่ใช่แนมเห็นรถเอ้าคือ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 รถอ้ายที่ว่าอัน
โดย
ไปส่งบล็อกแท้ว่ะ อยู่ทางบ้านแม่นใกล้ใกล้สิสุดบ้านแถวร้านเบียดนั่นเด้
โดย
แม่นแล้วบ่ฮะ
เห็นอยู่รถเพิ่นน่ะ เอออยู่หันจ้ะเนาะร้านเพิ่นอยู่หันเนาะ
โดย แม่น
โอ
เพิ่นว่าเพิ่นมาเมื่อใดแล้วให้ส่งแวะให้ก็ได้เพิ่นว่า
้ อ๋อเพิ่นบอกว่าให้ให้แวะให้ก็ได้เนาะ
โดยแม่น <laughs> เพราะว่า
อ๋อเท่าใดก็เอื้อยเพิ่นบอกว่าสาม สามล้านเท่าใดก็
อันพันสี่อ่ะสามพันสี่เนาะคือว่า
สามพันสี่
สาม
พันสี่ พันสี่
สาม สามพันสี
สามพัน่สี่ก้อนหนึ่งเนาะ
โดย
ต้องอยู่สามล้านสามล้านสี่บ่เพิ่นว่าบ่
สามล้านสี่แม่น
อ่าสามล้านสี่แหละเพิ่นว่าบ่นั่นเนาะ
โดย โดย
สามล้านสี่วันนี้พี่น้องเนาะอ่าสามล้านสี่วันนี้จ่ายค่าดินบล็อกก็ถือว่าอ่าแม่นได้หยุดก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
โดย โดย
อ่าเพราะว่ายังบ่ได้มีงบเข้ามาดำเนินการต่อเอ้ยเนาะ
โดย
มีแต่ว่าเฮามีงบมื้อใดเฮาก็จังดำเนินการไปต่อคือเก่าเนาะ
โดย
ทางสร้างเพิ่นถามอยู่บ่เอ้ย
ถามเพิ่นโทรมาตลอด <laughs> ว่ากันมื้อหนึ่งสองมื้อเพิ่นก็โทรว่าเครื่องมาแล้วบ
<laughs> อ่า อื ม่
นะ
อ่าอันดับแรกก่อนนี่คือสิเป็นถ้าว่าสมมุติว่าเรามีค่าสร้างแล้วเนาะ
ถาม โดย
คือสิเป็นวงกบก่อนเนาะ
แม่น
อ่าวงกบต้องมีวงกบก่อนพี่น้องเอ้ยอ่าร้านอยู่ในบ้านนี่มีอยู่บ่เพิ่นขายวงกบน่ะเอ้ย
อ๋อ อันอันมีแบบว่าเราสั่งเอาอันนั้นเนาะ
สั่งให้เพิ่นเฮ็ดให้เลยสิบ่
โดยสั่งแล้วเพิ่นเฮ็ดให้เลย
อ๋อโดนบ่
โดย บ่โดนเพิ่นว่าประมาณสองสามมื้อก็เฮ็ดแล้วแหละเพิ่นว่านะโดย
อื มประมาณสองสามมื้อก็เฮ็ดแล้วแล้วเนาะ
แม่นโดย
ก็ถือว่าไวอยู่นะซั้นเนาะ
โดยสองสามมื้อ
เออ
เพิ่นว่านะ
วงกบพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
วงกบนี่อ่าทางทางแม่เพิ่นบอกว่าอยากให้ใส่แบบเครื่องของประตูพันน่ะนะเอื้อย
โดยโดย
อ่าตอนเราไล่ตอนนั้นน่ะมีมีอยู่สิบเอ็ดเนาะ
โดย
สิบเอ็ดวงวันนี้เราไล่ไล่เบิ่งใหม่แล้วมีแต่ซ้ำเพิ่นประตูพันก็มันมีอยู่แปดวง
โดย
แปดวงเท่านั้นพี่น้องเอ้ยเนาะไล่ทั้งทั้งประตูออกมาพี่แล้วก็ซอดพุ่น
โดย แม่น
อ่าไล่แล้วก็มีแต่แปดวงเนาะ
โดย
อ่ากับลูกแก้วลูกแก้วนี่มันสิประมาณจักอ่า
อ่าสำหรับใช้คือในตู้พันกับแปดนะสี่แก๊ส
สี่แก๊สเนาะ
สี่แก๊ส
โดย
อ่าสี่แก๊สแก๊สหนึ่งอ่ะ
แก๊สหนึ่งหมื่นหก
เฮาเฮาซื้ออยู่พุ่นน่ะสามร้อยแปดสิบแต่ว่าทางทางนี้ทางบ้านก็มีอยู่บ่เอ่ย
บ่มีแน่เนาะ
โอ้
โดยบ่มี
เนาะ
มีแต่
ต้องพุ่นเนาะ
แม่น
บ้าน
นากุจานเมืองอาจพรบ่แล้วกันมีก็ได้
ทางไปทางพู้นพี่น้องเอ้ย ว้า โต
บ่มีทางนี้นะ
อ่าเป็นหยังดอกคำว่านั่นก็ซื้อถ้าว่าคำว่ามีงบเข้ามาก็ซื้อมาใส่รถจักรมา
อ๋อ
เอ่อมื้อละแก๊สสองแก๊สก็ได้เนาะว่าเพิ่น
โดย
แม่
<laughs> ก็คือว่ามันมันบ่ได้ใหญ่ไปเลยนะ
โดย เอาอันนี้เอื้อยยังบ่เคยเห็นเลยตัวนี้นะ
เฮาซื้อมาแต่พุ่นก็ได้อยู่ใส่รถจักรมา อ่าคนละสองแก๊สก็ว่าเพิ่นคนละคันก็ได้เนาะว่าเพิ่นเนาะ
โดย โดย
สบายดีเด้อ
อ่าโดย <laughs> อ่าก็เฮาบ่ใส่หลายปานใดเนาะ
<laughs> โดย
ใส่ใส่สามก้อนใส่ห้องหนึ่งสามก้อนก็เฮ้ยโอเคแล้วพอมันแจ้งอะนะเอ้ย
โดย
ใส่หลายมันก็เป็นอันบ่งามเนาะ
ใส่
อ่า
โดย
สามนะผู้ดีงาม
ใส่สามอันพอดีงามอยู่พี่น้องเอ้ยอันนี้ไล่ไล่ไล่เบิ่งกันนะพี่น้องเอ้ยเนาะไล่เบิ่งกั่นคือในกรณีว่ามีงบเข้ามาเนาะเอาไล่
โดย แม น โดย
แม่นก็ได้ล่ะคือว่ามันมันเนี่ยแต่ว่าเฮือนทางหลังนั่นก็ยังบ่มีเลย
เห็นเบิ่งพี่น้องเอ้ย อันดับแรกนี่อ่าสมมุติว่าเรามีค่าสร้างปึ๊บเนาะมีค่าสร้างปึ๊บนี่ปูนนี่
แก้วเนาะ
ปูนนี่เราต้องสั่งมา อ่าสองโตนก่อนเนาะ
โดย
อ่าสองโตนนี่ยังบ่แม่นว่าพอบ่ได้พี่น้องเอ้ยแค่เราเราสร้างมาในเบื้องต้นก่อนเนาะอ่าสองโตนพอได้ให้สร้างเพิ่นก่อเพิ่นหยังก่อนซี้หั้นนะ
โดย โดย
บัดนี้ต่อมาก็คือสิเป็นเหล็กนี่เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่มจักเส้นก่อนมื้อน่ะเพิ่มสิบห้าบ่ห้าห้าเส้นบ่คือสิบเส้น
อันนี้เอื้อยก็ยังบ่ได้ถาม
สิบนี่แหละเนาะ
สิบสิบ
เอื้อยบ่รู้เด้อตัวนี้
สิบเอ่อนี่มีจักเส้นก็นี่มีนี่มีอยู่
สี่เซน
สี่เส้น
โดย
เอาอีกสิบเซนเพิ่นว่า
โดย
อ่าเพิ่มอีกสิบเซนแม่นพอเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดคานเอ็นเด้
แม่น
โดย
เฮ็ดคานเอ็น
พอค้างอื่นค้างมันใช้เส้นเดียว
โอ
แม่นเฮ็ดคานเอ็นบ่บ่
้อันนี้เอื้อยบ่รู้เด้อ
อ่าเพิ่มอีกสิบเซนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีแต่ให้ฝากน้องนั่นแหละเบิ่งให้เอื้อยแหน่
อ่า
แบบใดก็ได้
<laughs> บ่ว่าว่าไล่ไล่เห็นน่ะนะเอ้ย
โดย
ไล่เห็นที่เราเคยเฮ็ดมาเนาะ
โดย
แม่นแม่น
อ่ามีเหล็กมีปูนแล้วก็อ่าคือคือสองตัวนี้มันต่างหากได้พี่น้องเอ้ยเนาะต่างเฉพาะที่เราเอาไว้ก่อได้เนาะอ่าคือว่าโบกว่าหยังยังยังก็เราก็ยังบ่รู้ว่าสิพอหรือบ่พอนะแต่ว่าเราอยู่ในซาวสอบเอ้ยสี่สิบสอบนี่ก่อนหั้นนะ
โดย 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 โดย
นอกจากนั้นก็แม่นจั่งว่ากันใหม่หั้นนะบัดนี้ตัวตัวเทพื้นนี่ก็ต่างหากตัวเทพื้นนี่ตัวหนึ่งก็น่าจะพออยู่เนาะเทพื้นได้
เออมันจะเป็นปูน
อ่าเฉพาะตัวหนึ่งเทเทพื้นน่ะนะตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยแล้วก็บัดนี้อ่าผู้ที่ไล่กับผู้ที่สามโตนนะไล่ทั้งปูนแรงเนาะ
แม่น
โดย
สามโตนสามโตนสี่โตนพุ่นแหละพอนี่พอนี่คือสี่โตนพี่น้องเอ้ยเพื่อเราสาบเราโบกแล้วอะนะถือว่าสี่โตนโอเคเลยประมาณนั้นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนไอ้เวียงเพิ่นก็สิกว้างกว่าอยู่เด้
โดย โดย โดย
อ่าสี่โตนพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้เฉพาะปูนพี่น้องเอ้ยปูนสี่โตนแล้วก็อ่าเพราะว่าเฮ็ดทรายเราก็มีเบิดแหละเนาะเอ้ย
โดย
อ่ายังแต่
มีแล้ว
ตอนนี้ยังขาดแต่ค่าสร้างบงกบเหล็ก
โดย
ปูนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าว่ามีตัวนี้นะกับลูกแก้วถ้าว่ามีตัวนี้นะแม่นดำเนินการได้เลยบัดนี้นะ
โดย
<laughs> ถือว่าดำเนินการได้ต่อเลยพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าท่านใดที่ว่ามีความเมตตาหรือว่าคิดเห็นเนาะพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยเวียงเพิ่นกับลูกเนาะกับครอบครัวเพิ่นนั่นแหละอยากชดช่วยหรือว่าอยากอ่าช่วยให้เอื้อยเพิ่นมีหม้องอยู่หม้องเซาที่อ่าปลอดภัยกว่าเก่าก็ช่วยเข้ามาได้เนาะพี่น้องเนาะพอได้อ่าอย่างบ่ได้ก็ขอแค่ว่าเฮือโตเฮือนแล้วเนาะเอ้ยเนาะโตเฮือนแล้วแบบว่าเฮาเฮาก่อแล้วใส่ใส่บุงใส่บานเรียบร้อยก็
โดยโดย โดย แม่น โดย
ถือว่าอยู่ได้นะเรื่องชมเรื่องสีเรื่องกะลุ่มกะโลนี่เฮาบ่บ่สำคัญปานใดเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
ขอแต่ว่าตัวเฮือนแล้วเฮาอยู่ได้ถือว่าโอเคแล้วนะ
แม่น โดย
อ่าเรื่องเรื่องนี้ก็ขอเรื่องนี้แล้วเฮาหาหาที่หาได้แล้วเฮาจังจังว่ามันตัวนี้เนาะ
โดย
เรื่องการตกตกตกแต่งก็คือว่านั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
บ่สำคัญเรื่องสำคัญอีหลีก็คือ
แม่น
เอาหม้องที่เฮาอยู่เฮาพักก่อนเนาะ
แม่น เอาหม้องที่แบบว่าอยู่ได้
<laughs> อ่าโดยเรื่องเรื่องตัวตกแต่งมันน่ะเฮาหาเฮาจังเพิ่มเติมใส่อีกก็ได้เนาะ
โดย เขาก็ แม่นขอเพียงมัน มันปลอดภัยเนาะ
อ่า แม่นถ้าว่าท่านใดคิดเห็นก็ถ้าว่าอยากช่วยเป็นงบในการอ่าอุปกรณ์เข้ามาก็บ่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย โดย
แต่ว่าให้ทางเอื้อยเพิ่นพอได้อยู่ได้เซาหั้นนะ
โดย โดย
อ่าก็ประมาณนั้นแหละเอื้อยบ่แสนก็มามื้อนี้ก็สิ
โดย
ตอนแรกน่ะว่าสิมาจ่ายเงินอันค่าค่าบล็อกนี่ได้นี่น่ะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นทางเอื้อยเพิ่นว่าจั่งซั้นแล้วก็สิ
แม่นเพิ่น
ขากลับ
โดย
อ่าขากลับแล้วก็บ่แสนสิแวะเอาให้เพิ่นเด้อ
โดย
สามล้านสี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
คันฝากไว้นำเอื้อยเอื้อยก็บ่มีรถรางไปจ่ายให้เพิ่นเนาะเอ้ยก็มันสิโดนหลายมื้อเพื่อเพิ่นไปส่งเครื่องให้น้องๆก็เครื่องเพิ่นก็คือว่าสิมีแล้วหั้นนะ
อืม อื ม อื ม
และย้านบ่ได้จ่ายว่าย้านเฮ็ดเงินเหี่ย <laughs> โดย
เออ โดยโดยเนาะ
อยู่กับลูก
น้องเดือนเพิ่นก็บ่ได้มาเนาะเพิ่นเผาเครื่องอยู่ได้ขายอยู่บ่ได้ขายดีอยู่บ่
แม่น เอาได้ขายอยู่
บ่ได้ขายอยู่เนาะ
โดย
เออพอได้ขายพอได้ขายเรื่อยๆเนาะเนาะ
พอได้ขายแม่น
แหน่แหละใครกว่าเราอยู่ซื่อๆเนาะ
โดย
เฮ็ดไปพอได้ใช้จ่ายในครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เราก็แฮ่งมีหนี้ก้อนโตในช่วงนี้เนาะ
โดย นั่นแหละอ่า
เอ่อค่าฟืนค่าไฟเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ค่าฟืนค่าไฟจักหน่อยเพิ่นก็แก๊สแล้วเพิ่นเว้าออกแล้วเด้นี่เพิ่นมาเตือนแล้วเพิ่นว่าบินออกแล้วเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม คือเรือนน้องนุ่งเพิ่นนี่โอ้ยพี่น้องบ่ถือว่าเพิ่นบ่ได้มีหนี้หยังพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่น
แม่น
จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็อันนี้ก็หามื้อคือกันแหละเอ้ยเนาะกะเกียมแล้วเพิ่นก็
โดย โดย เอาดีใจนำ
อ่าดีใจนำน้องเพิ่นเนาะที่ว่าไล่เนาะ
แม่นดีใจนำ
บ่คิดว่าฝันคือกันแหละพี่น้องว่าน้องเพิ่นก็อ้าโตะ
โดย ผู้ใหญ่เพิ่นสปอร์ตมาเพิ่นสิแล้วก่อนน้องเดือนแล้วก็อย่าก็แล้วก็แล้วเนาะ
อ่า <laughs> โอ้ย อ่า
อิงตาม
บ่ว่ากันพี่น้องเอ้ยเนาะอิงตามกำลังทรัพย์ผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
แม่น แม่นโดย
<laughs> อ่ามันก็ถือว่าไวแล้วนี่ก็
โดย
คันคันสิเว้าแบบว่าว่าเราหาเงินเองเรานี่
บ่ได้เนาะ
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ช่วยนี่
แม่นคันบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นก็บ่ได้เอื้อยก็อายุปานนี้แล้วก็ยังบ่เคยได้หยังโดย
อ่า บ่ บ่บ่ว่าดอกว่าเราสิว่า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 โอ้คือสิบ่บ่ได้ดอกชาตินี้แต่ว่า
บ่บ่ได้
เราก็เราก็ยังยัง
บ่ได้อีหลี
เราก็ยังมีความหวังอยู่หั้นนะก็คือว่าเราหาเงินเองเราก็สิก็สิพยายามสู้ไปแหล้วเนาะได้บ่ได้ก็ต้องต้องปั้งตั้งเป้าไว้ก่อนแหล้วพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น แม่น ตั้งเป้าก็บ่ได้
<laughs> ต้องต้องเอ่อต้องเป้าก่อนแหล้วว่าเออเอ่อสิหาเงินได้เทื่อได้ชาติเนาะเอาบ่ได้เนาะต่อไปในอนาคตเอ่อน้องเดือนเพิ่นมีครอบมีครัวเพิ่น
โดย ขนาด โดย โด
ฮ้วยเนาะถูกผู้ที่ว่า
ยบ่ได้แล้ว
อ่าถูกที่ครอบครัวที่แบบว่าพาเฮ็ดพาสร้างพามั่งพามีพาค้นหานี่ก็ฮ้วยอ่า
อืม อืมขนาดเอื้อยนี่เด้ผู้เป็นแม่ยังบ่เคยได้เลยคันบ่มีแต่ผู้ใหญ่เพิ่น
มีก็มีเด้เนาะ <laughs> เออ
อันนี้มีแต่สู้เรื่องไฟเนาะบ่ได้อยู่เพราะว่าขอเพียงมีงาน
เออ อืม
ถ้าว่าเราบ่บ่ไปบัดเราบ่มีเงินแบบว่ารายที่เราเข้าอันหาเข้ามาแล้วเราสิเก็บโฮม
อืม อืม
ให้
อืม
ให้เพิ่นหั้นนะฮอดเดือนแล้วย้านเพิ่นมาเก็บบัดบ่ได้บัด
อืม
มันเพิ่นถอดไฟอิหยังแล้วเราบ่อยากให้ถอดหั้นนะ
อื
ต้องสู้
ม
บ่อยากให้เพิ่นถอดโดยเฮาเข้าแล้วเฮาบ่อยากให้ถอด
บ่ได้แหล้วเนาะเราก็ได้เข้าแล้วเนาะ อา
<laughs> เฮาก็อยากใส่คือหมู่
<laughs> คือว่าแหล้วมันก็ต้องมีฟืนมีไฟพี่น้องเอ้ยเนาะสำคัญ
โดย
เพราะว่ามันเป็นแนวใช้จ่ายในใช้ในครอบครัวนะ
แม่น โดย
อ่าบ่มีเราก็ เราก็อยากได้พี่น้องเอ้ยเนาะเรื่องความอยากได้นี่บ่สิ้นบ่สิ้นสุดแต่ว่า
โดย โดย
อ่าเราก็เอาเอาแนวที่มันจำเป็นซี้นะ
โดย
อ่าเอาที่มันจำเป็นก่อนบ่ว่า
โดย
คือของใช้ในครอบครัวเรือนนี่แหละ
แม่น
อ่า ผู้ใด
จำเป็นแรง
ก็ต้องมีพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
สำคัญอยู่
คันบ่มีไผก็
บ่ว่าสิเป็นเรื่องไฟฟ้าเรื่องน้ำเรื่องในนี่ก็
ยากแหละ
มันเป็นของที่จำเป็นจำเป็นที่ต้องใช้ในครอบครัว
โดย แม่น
อ่าบ่ว่าไผพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
แต่ว่าแต่ว่าเรายังพอหาได้เราก็ให้สู้ไปคือว่าหั้นแหละ
อันนี้ก็ บ่ แม่นบ่เป็นบ่เป็นตาย้านเพราะว่าน้องๆก็เขาไต่ได้ดอก
อืม
แจ้งไปเบิดแล้วเอื้อยก็
บ่แปลกเด้เนาะแต่ก่อนบ่แซ่นแต่เริ่มเอื้อยมามาอยู่ใหม่ๆน่ะป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
โดย โดย ย้านได้ ย้านอีหลี
มันรกเบิดทีบนี้นะ
แม่นแล้วก็เรือนอันอันเดินตัวนั้นก็เพิ่นบ่ได้ทางมันบ่แปลนแล้วก็ตอนเอื้อยอยู่ตอนเดือนเก้าเดือนสิบนั่นน้องน้องน้องแหน่เขาเจ้าก็ไปเวียกตลอดเนาะเขาเจ้าก็บ่ได้มานอนมีแต่กับลูกนี่
อื ม แม่
ย้านก็
เออก็คือ
สู้ไป
คือเรือนหลังนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะน่ะ
โดย
อ่านี่พี่น้องเอ้ยเพิ่นอันนี้เพิ่นหาเงินเองเพิ่นเด้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย แม่น
เรือนเพิ่นก็ยังบ่ได้แล้วเลยพี่น้องเอ้ยนี่
โดยเพิ่น
อ่าเราแนมเบิ่งนี่
โดย
เพิ่นอาจจะได้ยังกำลังได้ติดบาน อ่าตัวหลุมนี่แต่ว่าตัวเทิงยังบ่ทันมีบานนี่
แม่น ลูก ลูกลูกเพิ่นมีหลายคน
เออ
ไปไทยเบิดเนาะ
อ๋อเด้
เออไปไทย
อันนั้นอันนี้เพิ่นด้วยด้วยน้ำพักน้ำแรงเพิ่นตัวนี้น่ะ
แม่นเพิ่นไปไทยเพิ่นหา
ก็ อ่า น้ำพักน้ำแรงเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ ส่ำที่หาได้เพิ่นก็เนาะถึงที่ยังบ่แล้วก็
แม่น <laughs> เพิ่นก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆเพิ่นก็ได้
แม่น อ่า
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะอะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อนคือเก่าเด้อเอ้ยเด้อ
โดยบ่เป็นหยังเนาะ
มีแต่เอาเพิ่นเอาขนมมาให้เพิ่นอยู่หั้นนมมาให้น้องเตซินเตโซเพิ่นน่ะ
โดย
อ่า
ให้เตชินนั่นแหละ
น้องเตซินบ่
เอ้ยเพิ่นจมตลอดแหละ
อืม
เอาแสนมาบ่วานนี้ก็ได้ มาบ่เพิ่นว่าอยาก
เออ อยากนมบ่
เพิ่นอยากได้เอื้อยบ่ได้ซื้อให้เพิ่นได้
อ่าเป็นไดคือบ่ซื้อให้เพิ่นแหน่เอ่ย
อันย้านเพิ่นติดหั้นนะเนาะ
อ่า
แบบย้านเพิ่นติดหลายแล้วย้านเพิ่นขาดบ่ได้แล้วเราบ่ไหว
เออ เออ
บ่ไหวเพิ่นเราซื้อก็
โดย มีแต่สิเอา
คันไปบุญไปหยังเพิ่น
สิเอาเงินให้พร้อมพี่น้องเนาะเอาเงินให้เอื้อยเวียงเพิ่นพอได้ ซื้อน้ำซื้อในกินอยู่ในบุญนั่นแหละเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> มีบ่หลายดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็อยากอยากให้
โดย ใจเด้
เออ
อ
เอา บ่ซั่นมาบ่ได้มีหยังพี่น้องมีแต่
อือฮึ
นมกับขนมนั่นแหละมาต้อนน้องเพิ่น
โดย
แล้วก็เงินเงินนี่ก็เป็นเงินของแม่เคเพิ่นนั่นแหละเด้อ
โดย
ก็อีกส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะว่าซั่นสิเอาให้ทางเอื้อยเพิ่นพอได้ซื้อ
โดย โดยขอบใจหลายๆโดยโดย
อัน ซื้อน้ำซื้อในกินนั่นแหละอยู่กับลูกกับเต้าอยู่งานบุญเนาะ
โดย
อ่าพอได้เงินดิ้นบุญพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ในส่วนที่เราหาก็เก็บไว้ตัวนั้นเนาะ
โดย เก็บไว้ค่าไฟเนาะต่อยาเนี่ยหลายเวียกนะ
เออ เนาะ อืม หลายอย่างหลายแนวเนาะ
เพราะว่าขาดบ่ได้แม่น
รับผิดชอบหลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย
หลายแนว
<chuckles>
เฮาขาดแล้วเราสิจ่อยลงไปก็บ่ได้ไปขายเครื่องก็บ่ได้
เอ อ โดย
จ่อยเมื่อย
อืม
ต้องต่อไปตลอด อันนี้ก็ไปแล้ว
เอา ใจเย็นๆเด้อเนาะค่อยเป็นค่อยไปคือว่าแซนเว้าหั้นแหละเนาะ
โดย
อ่าบ่แล้วปีนี้ก็ปีหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs>
อ่า
โดย
หากมาส่ำนี้แล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยต้องต้องแล้วแหละเนาะ
โดย
อ่ามาฮอดขั้นนี้แล้วก็ พื้นไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทางเอื้อยเพิ่นก็
โดย
<chuckles> ถือว่าเรามีแล้วส่ำนี้ก็ทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย แม่น
อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆเข้ามาพี่น้องเอ้ย
ทางผู้ใหญ่เพิ่น
ก็ถือว่า โอเคแล้วส่ำนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อ่า มีหลังคุ้มหลังคาแหละ <chuckles>
แม่น
เออ
ดีใจเนาะได้ส่ำนี้ก็มีความหวังเนาะ
โดย โดยโดยใครกลัวตะกี้เรายังบ่มีหยังไว้ไม้เส้นหนึ่งก็ยังบ่มีตะกี้เนาะ
มีความหวัง โดย แม่นไม้เส้นหนึ่งก็ยังบ่มีอยู่ในกระตูบเนาะ
<chuckles> อา อา
<laughs> เห็นอยู่เห็นน้องเห็นอยู่ตอนครั้งแรกมาเนาะ
อา โดย
หากันง่ายหลายบ่อนหลายที่
<chuckles> หุบหอบฝนตกฝนรินก็
แม่นหุบหอบฝนตกก็กางร่มกางจองอยู่
อ่า อันนี้อันนี้กันฝนได้อยู่แต่ว่ายังกันความปลอดภัยบ่ได้คือตอนนี้เนาะ
แม่น แม่น
อ่ากันฝนนี่ได้บัดนี้เวลาฝนตกนี่พากันฮุบมาอยู่นี่ได้บัดนี้น่ะ
อ่าโดย แม่นคันฝนตกก็แบบมาซนอยู่นี่ได้
อาได้
<laughs> ขอเพียงบ่มีฟ้า
อา
ก็อย่า เออมีความหวังแล้วดีใจได้ส่ำนี้ก็ได้
<chuckles> เออเอาก็มีเท่านั้นแหละเด้อเด้อ
โดย
ว่าแซนก็สิได้กลับแล้วบัดนี้เด้อแต่ว่าเอื้อยก็ยังว่าพาไป
โดย
อ่าขายเครื่องขายหยังอีกเนาะ
แม่น
ขอให้อ่าขายเบิดไวๆเอ้ยเนาะ
โดยสาธุ
ลงทุนไปเท่าไหร่นี่
โอ้หลายอยู่เนาะ
อื ม
หลายอยู่
เอา อ่าคอยเก็บออมไปเรื่อยๆเนาะ
โดย
อ่า มีแต่ว่าว่าฉันสิกลับพากลับแต่เว้นนะจ๊ะเพราะว่าสิเมื่อ
โดย
อ่าจ่ายค่าสร้างเพิ่นอีกเนาะแต่บ่แม่นค่าสร้างพี่น้องเอ้ย
ใจ แม่น ค่ะ
ค่าดินบล็อกเนาะ
ขาบอกโดย
เออเดี๋ยวไปจ่ายค่าดินบล็อกเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
เพราะฉันเห็นอยู่อันอันรถเพิ่นน่ะ
โดย
อ่า ก็เลยยังบ่ทันได้แวะพี่น้องมาถามเบิ่งไอ้เวียงก่อนสินะ
โดย
มาถามเบิ่งก่อนแล้วก็ขากลับสิเมื่อจ่ายเพิ่นแล้วก็สินั่นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น โดย
เอาจังไดก็สู้ๆต่อไปเนาะเอ้ยเนาะ
โดยค่ะขอบคุณขอบคุณเด้อทั้งแม่เคและพ่อจีหลายๆเด้
อ่า โดย
อลูกมีมื้อนี้วันนี้เนาะกับ มีพ่อแม่และพ่อหลายๆเนาะ
โดย
ลูกก็ดีใจเนาะขอโทษเด้อ
โดย
มันเว้าบ่ได้มันแค้น
เป็นอะไรอีกแล้วบาดนี้ เอาไปมาเป็นไห้ใช่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้ยเจ้าสิให้ตามได้นี่เนาะ <chuckles>
ขอขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อปีใหม่ก็ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในเพิ่นเนาะแล้วก็
อา อา
พร้อมทั้งบ่าวแสนเนาะ
โดย
ถ้าแม่บ่ช่วยแล้วก็บ่มีบ่าวแสนเอื้อยก็สิบ่มีมื้อนี้วันนี้เนาะ
โดย
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งต่อไปเด้อ ช่วยลูกช่วยหลานมาส่ำนี้ก็ให้กลับไปหาเพิ่นร้อยเท่าพันเท่าเด้อพร้อมทั้งบ่าวแสนเด้อเฮ็ดหน้าที่การงานก็ให้ราบให้รื่นต่อไปเด้อน้องเด้อสาธุ
โดย โดย โดยสาธุเนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้อ้าวพี่น้องเอ้ยเนาะให้
โอ้ยแบบมันแค้นหั้นนะ <laughs> มันตั้มใจหั้นนะทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่จากผู้ใหญ่เพิ่นเบิดหั้นนะ
<laughs> เอา เอ อดีใจเนาะ แม่น
หาเองบ่มี
<laughs> เออบ่ต้องน้อยอกน้อยใจหยังดอกเอ้ยเนาะเฮ็ดจั่งใดซะเนาะเออพี่น้องเอ้ยสู้ๆเนาะ
อายุจนป่านนี้แล้ว โดย
<laughs> ไปซะพี่น้องเอ้ยกลับบ้านแล้วได้บัดนี้เด้อ
โดยสบายดี
<laughs> น้องเดือนเพิ่นก็บ่อยู่ซ้ำเนาะเอาโอเคพี่น้องเนาะก็สำหรับคลิปนี้บ่แสนเนาะสิได้ขอตัวจบคลิปแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้ก็เข้ามาบ่แสนสิมาจ่ายเงินค่าดินบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณขอบคุณแม่เคพอจีเด้อเนาะที่ว่าเพิ่นได้ช่วยๆมาเฮือนซานของทางน้องเดือนเนาะพี่น้องเอ้ยจนมีมื้อนี้ก็อ่าทางแม่เคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอให้แม่มีแต่อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมหวังดังปรารถนาเด้อแม่เด้อให้มีอายุมั่นขวัญยืนอ่าเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้กับลูกหลานต่อไปเด้อแม่เด้อเนาะให้อายุอ่าแข็งแรงให้สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นยืนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางบ่แสนก็จักสิขอบบุญขอบคุณจั่งใดจั่งสิพอพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็อ่าเป็นผู้มีพระคุณดีๆพี่น้องกับทางเอื้อยเวียงเพิ่นเนาะอ่าทางเรือนทางชานให้จนมีหลังคุมหลังคาพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะลาพี่น้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่าผิดพลาดประการใดทางบ่แสนขอโทษขออภัยนำพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเนาะพี่น้องเนาะ